บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับในช่วงนี้กับผมจะนำเสนอประเด็นของการที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดได้มาเข้ารับอิสลามในสภาพที่เขาบรรลุวัยผู้ใหญ่หรือวัยผู้สูงอายุ และการทำคีตานให้กับเขานั้นหมายถึงการขลิบหนังปลายอวัยวะเพศให้กับเขานั้น เป็นสิ่งที่สร้างความลำบากให้กับเขา อยากทราบว่า ในประเด็นนี้ เขาจำเป็นจะต้องทำคีตานหรือไม่ หรือในประเด็นนี้นักปราชญ์มีทัศนะไว้อย่างไรบ้าง ครับในประเด็นนี้กับผมจะนำเสนอคำฟัตวาของคณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนา ของประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งมีชื่อเป็นภาษาอาหรับว่าอัลลุจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูสอัลอิลมียะห์วัลอิฟตา เป็นคำฟัตวาหมายเลขที่ห้าห้าหนึ่งสองเล่มที่ห้าหน้าที่หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบหกดังนี้ อัสซุอาล มันอัสลามะกะบีรัน บะดัลอัรบะอีน วะชักอะลัยฮินขิตานุ ฮัลตัสกุตุอันฮุฮาซิสุนนะห์ คำถามเมื่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดได้เข้ารับอิสลามในขณะที่บรรลุวัยผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงหลังจากที่อายุของเขาครบสี่สิบปี และการทำคีตานหรือการขลิบหนังปลายอวัยวะเพศของเขานั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความลำบากกับเขา ดังนั้น ซุนนะห์หรือแบบอย่างดังกล่าวนี้ตกจากเขาหรือไม่ นั่นก็หมายถึงว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องทำคีตานได้หรือไม่ อัลญาวาบอัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิฮิวะอาลิฮิวะศอฮบิฮ์วะบะอ์ إذا شق عليه الختان بعدما أسلم لكبر سنه سقط عنه فلا يكلف به خشية أن يكون ذلك مما يسبب عدم دخوله بالإسلام คำตอบของคณะกรรมการเมื่อการทำคีตานหรือการขลิบหนังปลายอวัยวะเพศของเขาเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความลำบากกับเขาหลังจากที่เขาได้เข้ารับอิสลามในสภาพที่บรรลุวัยผู้ใหญ่หรือบรรลุวัยผู้สูงอายุ จึงถือว่าการกระทำดังกล่าวนี้ตกจากเขา ดังนั้นจึงไม่เป็นการบังคับสำหรับเขาในการทำคีตานหรือการขลิบหนังปลายอวัยวะเพศของเขา เนื่องจากกลัวว่าการกระทำดังกล่าวนี้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่เข้ารับอิสลาม วะบิลลาฮิตตอฟีกอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงประทานความสำเร็จอัตตอฟีก วะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัลลุจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูสอัลอิลมียะฮ์วัลอิฟตา คณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนา ประธานอัชเชคอับดุลอาซีซอิบนุอับดุลละห์อิบนุบาส รองประธานอัชเชคอับดุลรซากอาฟีฟี กรรมการอัชเชคอับดุลลอฮ์อิบนุกูดัยยาน กรรมการอัชเชคอับดุลลอฮ์อิบนุกออูดรอฮิมะฮุมุลลอฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์